เคยไหมที่รู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่กลางทะเลกว้าง ไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรในชีวิต ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน หรือแม้แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆ ในช่วงเวลานี้ หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในจุดที่ชีวิตไม่ค่อยมีทิศทาง หรือเหมือนกำลังเดินทางในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆ ที่คนเราจะรู้สึกแบบนี้ในบางช่วงของชีวิต เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกเสมอไป แต่ไม่ต้องกังวล ทุกคนสามารถค้นพบตัวเองได้ ขอแค่มีความตั้งใจและกล้าที่จะเริ่ม เรามี 5 วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้เพื่อค้นพบตัวเอง และเข้าใจสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ และถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจว่าคุณชอบอะไรในตอนนี้ บอกเลยว่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีทางค้นหาความชอบนั้นเจอ ลองมาดู 5 วิธี ที่จะช่วยให้คุณค้นพบตัวเองกันค่ะ 1. สำรวจอดีต ย้อนดูสิ่งที่เคยทำแล้วรู้สึกดี การสำรวจอดีตไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่ยังทำให้เรามองเห็นว่าอะไรที่เคยทำแล้วรู้สึกดี อย่าลืมว่าในบางครั้งความชอบในวัยเด็กอาจกลับมาเป็นคำตอบที่เราเฝ้าค้นหาอยู่ ลองนั่งลงและเขียนไดอารี่ หรือบันทึกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในอดีต ทั้งในวัยเด็ก วัยรุ่น หรือช่วงเวลาที่ผ่านมา สมมุติว่าในตอนเด็ก คุณชอบเล่นดนตรี หรือร้องเพลง คุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณได้ลองกลับมาทำอีกครั้ง และรู้สึกว่ามันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าอาชีพ หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่เคยทำมา อีกตัวอย่างหนึ่งคือคุณอาจเคยชอบการวาดรูป หรือทำงานฝีมือมากๆตั้งแต่เด็ก แต่มันถูกทิ้งไปเพราะการเรียน หรือการทำงานจนไม่มีเวลา ลองคิดกลับไปว่าเคยมีช่วงเวลาไหน ที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองบ้าง ลองเขียนลงในกระดาษหรือบันทึกในโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ความคิดหายไปจากความทรงจำ ถามคนใกล้ตัวเช่นเพื่อนหรือพ่อแม่ว่าเคยเห็นคุณทำอะไรแล้วดูมีความสุข 2. ลองทำสิ่งใหม่ๆ เปิดใจเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่เคยลอง การลองทำสิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดมุมมองให้เราได้เรียนรู้ และค้นพบตัวเองมากขึ้น บางครั้งการออกจากคอมฟอร์ตโซน และลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ อาจทำให้คุณเจอสิ่งที่ชอบโดยไม่ทันตั้งตัว เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆ เช่นเรียนทำอาหาร การเรียนภาษาใหม่ หรือการเข้าคลาสทำงานฝีมือ คุณอาจลองเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่เคยคิดจะลอง เช่น การวิ่งมาราธอน การเล่นกีฬาใหม่ๆ หรือการอาสาสมัครช่วยงานต่างๆ มีคนคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะชอบทำสวนเลย เพราะคิดว่ามันเป็นแค่กิจกรรมที่ทำให้สกปรก แต่พอเขาลองซื้อกระถางดอกไม้เล็กๆ มาปลูก เขาก็เริ่มสนุกกับการดูแลพวกมัน และยังทำให้เขาค้นพบว่าเขารักธรรมชาติ และการทำสวนจริงๆ ซึ่งเขาใช้เวลาทำสวนเป็นอาชีพเสริม จนตอนนี้เป็นงานที่ทำได้ทั้งวัน อีกตัวอย่างหนึ่งคือคนที่เคยกลัวการถ่ายภาพ เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีฝีมือ แต่พอลองหยิบกล้องมาถ่ายรูปธรรมดาๆในชีวิตประจำวัน กลับพบว่าเขารักการถ่ายภาพ และเริ่มเข้าใจศิลปะของมันมากขึ้น จนกลายเป็นช่างภาพอิสระ คุณลองเลือกกิจกรรมที่คุณไม่เคยทำมาก่อน และไม่ต้องกังวลว่าจะทำได้ดีหรือไม่ เพราะการลองใหม่ๆ จะทำให้คุณได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้น ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นลองสิ่งใหม่ๆทุกเดือน 3. ฟังเสียงหัวใจ พักจากโลกภายนอก เพื่อสำรวจความคิดตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากสังคม การหาความสงบเพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ บางครั้งสิ่งที่คุณต้องการที่สุด อาจจะเป็นคำตอบที่อยู่ในใจคุณเอง ใช้เวลาในการนั่งสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่คุณสามารถอยู่กับตัวเอง เช่นการเดินในธรรมชาติ การเขียนบันทึกโดยไม่ต้องคิดมาก เพียงแค่ปล่อยให้ความคิดออกมาเป็นคำพูด คุณอาจเคยคิดว่าการทำงานออฟฟิศคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด แต่พอคุณได้ใช้เวลานั่งสมาธิและทบทวนชีวิตตัวเองใหม่ๆ กลับพบว่าคุณชอบที่จะทำงานในลักษณะที่มีความยืดหยุ่น เช่น การทำงานที่บ้าน หรือการทำธุรกิจของตัวเอง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบการออกสังคม แต่เมื่อเขานั่งคิดเงียบๆและได้อยู่กับตัวเอง เขากลับพบว่าเขาชอบการอ่านหนังสือมากกว่าที่เคยคิด และมันช่วยให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น ตั้งเวลาทำสมาธิทุกวัน 10-15 นาที หรือใช้เวลาวันหยุดเพื่อทบทวนตัวเอง สังเกตความรู้สึกของตัวเอง หลังทำกิจกรรมต่างๆ ว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกสงบ และมีความสุข 4. หาคนต้นแบบ ศึกษาจากคนที่คุณชื่นชม บางครั้งการหาคนที่คุณชื่นชมและศึกษาชีวิตเขา จะช่วยให้คุณเห็นทิศทางชีวิตของตัวเองชัดขึ้น การดูเส้นทางของคนอื่นที่ประสบความสำเร็จอาจช่วยให้คุณรู้ว่าอะไรที่คุณอยากทำ ค้นหาบุคคลที่คุณชื่นชม และศึกษาชีวิตของเขา ผ่านโซเชียลมีเดียหรือสัมภาษณ์ ดูว่าคนเหล่านั้นเริ่มต้นอย่างไร ทำอะไรที่คุณรู้สึกทึ่งและอยากลองทำบ้าง คุณอาจจะชื่นชมผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากการทำบล็อกท่องเที่ยว และตอนนี้มีชีวิตที่น่าสนใจ คุณอาจเริ่มค้นหาวิธีการเขียนบล็อกของตัวเองและลองสร้างช่องทางออนไลน์ของคุณเองบ้าง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ การดูชีวิตของคนที่เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ และประสบความสำเร็จจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการปรับตัว คุณอาจพบว่าเส้นทางนี้ก็เหมาะกับตัวเองเช่นกัน ใช้คนต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ต้องเลียนแบบเขาเหมือนเด๊ะๆเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง 5. เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก ค้นหาคำตอบระหว่างทาง บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดอาจอยู่ในความผิดพลาด การลองผิดลองถูกไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่มันคือกระบวนการที่พาคุณไปสู่สิ่งที่ชอบ ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน บางครั้งคุณอาจพบว่าตัวเองไม่ชอบในสิ่งที่ลองทำ แต่ก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นได้ ตั้งใจทำสิ่งที่ชอบต่อไป แม้จะพบอุปสรรคหรือปัญหา มีคนหนึ่งที่เริ่มต้นทำงานศิลปะเพราะคิดว่าจะชอบ แต่เมื่อทำไปแล้วพบว่าไม่ใช่ จึงเปลี่ยนมาเรียนการออกแบบกราฟิกแทน และพบว่าเขามีความถนัดในด้านนี้มากกว่าที่คิด อีกตัวอย่างหนึ่งคือ คนที่เคยทำงานบริษัทใหญ่ แต่เมื่อได้ลองทำธุรกิจส่วนตัวกลับพบว่ามันคือสิ่งที่เขารักและไม่เคยกลับไปทำงานประจำอีกเลย อย่ากลัวการลองผิดลองถูกเพราะทุกความผิดพลาดคือการเรียนรู้ การค้นหาตัวเองอาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากและน่ากลัวในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันไม่ยากเกินไปค่ะ สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองอย่างจริงจัง ตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ ลองสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะบางครั้งความชอบของเราอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะสนใจ ลองฟังเสียงภายในที่บอกว่าเรารู้สึกดีหรือไม่ดีจากสิ่งที่ทำ และอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมว่าไม่มีใครที่สามารถค้นหาตัวเองได้ใน1วัน หรือ1เดือน การค้นหาความหมายของชีวิต และสิ่งที่ชอบคือการเดินทางที่ค่อยๆ คืบหน้าไปทีละขั้นตอน ทุกการลองผิดลองถูก ทุกการสำรวจใหม่ๆ จะพาคุณเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอย หากคุณยังไม่เจอคำตอบในตอนนี้ การเดินทางนี้คือการเติบโตที่สวยงามในตัวมันเอง และทุกก้าวของคุณนั้น คือการเรียนรู้ที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีในการค้นหาตัวเอง และพบสิ่งที่รักในชีวิต มีความสุขและสนุกไปกับการเดินทางค่ะ